สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มามื้อนี้ยายติ๋วกะช่วงบ่ายๆยายติ๋วกะพามากินกาแฟเย็นอีกแล้วค่ะ นี่นะคะ กาแฟเย็นน้องยาแม็กนะคะ กาแฟเขาทะลุชุมพรค่ะ เป็นอย่างน้อยอยู่ทางหน้ายายติ๋วนี่เนาะค่ะเนาะ มันจ้ะ มันไม่ใช่เผือก <laughs> อันนี้คือ มันอ่อน <laughs> หูซื้อแหละจำดีขนาด ไปเมืองในช่อง น้องยาแม็กเพิ่นรีวิวก่อนเนาะ อันนี้มันมือเสือจ้ะคือมือเสือเลยค่ะนี่ แต่ว่ายายติ๋วก็จะบ่กินเบิดนี่ดอกยายติ๋วเอาออกมาอุ่น3หัวจ้ะยายติ๋วหนึ่งไว้ แล้วก็แช่ฟรีซไว้บัดจะกินยายติ๋วก็ออกมาอุ่นจ้ะ แล้วก็มี น้ำผึ้ง จ้ะ1ขวดสปอนเซอร์ แล้วก็นี่กาแฟเย็นค่ะ มา ยายติ๋วก็จะพา เอียงๆนิดนึงให้ได้เห็นกาแฟเย็นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มา ยายติ๋วก็จะพากินนะคะ จ้ะ มันอ่อนมันอ่อน ยายติ๋วจะเฮ็ดจังไดเอาเทใส่ทั้งข้างนี่เนาะค่ะเนาะ น้ำผึ้งค่ะ อึ๊บ ยายติ๋วก็จะซีมมันอ่อนก่อนนะคะ นี่ จ้ะ จิ้มน้ำผึ้งนะคะ จ้ะ อร่อย แต่ไม่เหนียวหนึบนะคะ ไม่เหนียวหนึบ ถ้าระวัง มันพร้าวกับมันอันนี้นะคะมันพร้าวอร่อยกว่า จ้ะ ก็ขอบคุณน้องแพรว่าด้วยค่ะฝากมาให้กิน อันนี้ไม่ได้ว่าของน้องไม่อร่อยนะคะมันก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่าพูดถึงระหว่างมันพร้าวนางก็เคยส่งมาให้กินจ้ะ ยายติ๋วก็กินเป็นเนาะอันน้ำนางนี่แหละจ้ะ นี่ค่ะ ต่อไป มันมือเสือ มันมือเสือ นี่นะคะ มันมือเสือแซ่บจ้ะ
อยากกูก็เอาลง
คล้ายๆกันเลยกับมันพร้าว
โลนึงค่ะ84 บาทแม่นับตังค์
หมดแล้วลง1 โลนะคะ
จ้า
จ้ะ อันนี้เหนียวหนึบจ้ะ มันมือเสือเหนียวหนึบจ้ะอันนี้ไม่เหนียวจะเป็นซุยๆแต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ แล้วนี่แยกกาแฟเย็นไว้กินจ้ะ
เป็นอะไรอะคะ
หนึ่งซองจ้ะ ส่งได้หนึ่งแก้ว บ่เพิ่มน้ำตาลบ่เพิ่มหยัง มันหอม ขมนิดๆ หวานกับพ่อปลาแรมจ้ะพ่อหูว่า มีรสหวานนิดนึง แซ่บจ้ะ นี่ กินมันอ่อนอีก <laughs> กับกาแฟจ้ะ น้ำผึ้งประมาณ1 ช้อนโต๊ะยาติ๋วก็กินหมดจ้ะ ยายติ๋วเป็นคนป่วยกินเบิดทุกอันทุกแนวจ้ะแต่ว่า <coughs> ถ้าได้กินเบิดนี่กินเบิดบ่เบิดจ้ะ แต่ว่าเราก็กินพอประมาณ นะคะ นี่ยายก็จะเก็บไว้ อุ่นกินอีก เพิ่นกับมื้อแลงหรือนั่นจ้ะ คือจะบ่กินทีเดียวเบิด ชื่นใจกาแฟจ้า เห็นใส่เอี่ยมจังซี่ก็คือเฮ็ดของขายเด้อจ้ะเด้อ มีออเดอร์เข้ามา มีปลาร้ามีหมูยอกุนเชียงจ้ะ ก็เลยต้มปลาร้านะคะ ก็เลยได้ใส่เอี่ยมจังซี่ เพราะว่าเฮาย่างเข้าย่างออกเนาะค่ะเนาะเทื่อ น้ำปลาร้ามันฟงใส่เสื้อใส่หยังเฮา แต่ว่ากรอกใส่ขวดแพ็คขวดแล้วยายก็อาบน้ำคือเก่าล่ะจ้ะ อ่ะ ยายก็จะขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชม แม่ติ๋วกินมันอ่อนกับมันเสือ กับกาแฟเขาทะลุนะคะที่มากินน้ำยายติ๋วจ้า ยายติ๋วก็ขอบบุญขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันนะคะเด้อโลกสดใสแล้วจ้ะเปิดแมทแล้วเนาะค่ะเนาะจ้ะบ๊ายบายเลิฟๆทุกคนจ้า